คือ มันก็เรื่องเดียวกันนะเรื่องของศรัทธาเรื่องของความว่างเรื่องของจิตที่บริสุทธิ์ ในการ MSR แล้วสติ MSR แล้วว่างบริสุทธิ์ใช่ไหม การที่เราใจที่มันว่าง MSR เสร็จแล้วมันไม่ได้คิดอะไรต่อ มันว่าง แล้วไป มันบริสุทธิ์ แล้วก็ศรัทธาด้วยมันมีความศรัทธา อย่างแรงกล้า ว่า MSR เนี่ย ยังไงก็ MSR ช่วยได้ ใช่ไหม พอเสร็จแล้วมันว่าง ว่าง ตรงนี้นะ MSR ส่งผลได้ดีมากๆนะ ขอให้ทุกคนนั่นแหละว่างๆแล้วก็ เวลาที่ คือในแต่ละวันน่ะนะ MSR แล้วโน้มกุศลไว้ เก็บตุนไว้ ที่จริงแล้วกุศลเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่ คือมันจะเป็นณตอนนี้อ่ะมันจะเป็นณตอนนี้สำหรับพวกเราอ่ะมันจำเป็นมากๆ แต่ว่า มันจำเป็นสำหรับพวกเราทุกคนนั่นแหละจำเป็น แต่ว่าต่อไปอ่ะมันจะไม่จำเป็น ถ้าถึงตอนที่มันไม่จำเป็นแล้วเดี๋ยวมาสเตอร์จะบอก ไม่จำเป็นไม่ต้องสร้างแล้วกุศลนะไม่จำเป็นหรอก กุศลก็ไม่ต้องสร้างอกุศลก็ไม่ต้องสร้าง เพราะมันไม่จำเป็น นะ อ้าว เดี๋ยววันนี้ก็ขอให้ทุกคนนั่นแหละนะ มีความศรัทธามีความว่างมีความบริสุทธิ์ในใจ แล้วก็มีสติ MSR ว่างในแต่ละวัน ชาร์จเก็บ เป็น แหล่งจ่ายของกุศลที่ยิ่งใหญ่เพื่อความสำเร็จ ในทางโลกนะ ในทางโลกนะเพื่อให้ มัน กุศลเนี่ยมันแผ่ไป ถึง สุขภาพที่สมบูรณ์ในชาติปางก่อนๆที่เราเคยเป็นนักรบใช่ไหม นักรบที่แข็งกล้า แข็งขัน แล้วก็ แข็งแรงนั่นแหละ แล้วก็ เชื่อมคลังจักรวาล ได้เป็นอย่างดี กุศลเนี่ย ถ้าพลังงานดีๆเนี่ยมันเชื่อมคลังจักรวาลเนี่ยมันเจาะเลยนะเจาะเลยนะ คลังจักรวาลนี่เจาะแค่รูเข็มเท่านั้นนะ อ้าวขอให้สำเร็จทุกๆคน ไม่ใช่ขอให้หรอกสำเร็จแล้วทุกๆคนนะสวัสดี
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์
นอบน้อม
น้อมนอบขอบพระคุณทุกๆธรรมธาตุ ทุกๆอนุภาพล้วนเป็นเหตุปัจจัยให้เรากลุ่ม MSR ครอบครัว สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม MSR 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 ค่ะ